โอ้ยเปิดน้ำไปหน่อยพอแล้ว สวัสดีครับ พบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ วันนี้เรามาส่งเป็ด บ้านอะไรมัด บ้านอะไรครับ
ฟาร์มบางมัดครับ
บางฟาร์มบางมัดบ้านอะไร
บ้านโป่งเชือก
ฮะ
บ้านโป่งเชือก
บ้านโป่งเชือก
ใช่
อำเภอ
อำเภอสมเด็จครับ
สมเด็จเนาะ
ใช่
จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะไข่มีทุกวันไม่พอขาย
ใช่ ใช่
อ่าใครสนใจไข่เนาะจะรับไปกินไปขายไปแจกจ่ายให้พี่น้องโทรมาหามัดได้เลยขอเบอร์หน่อย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดอันนี้ฟาร์มบางมัดที่อ่าบ้านโป่งเชือกตำบลเลยนะ ตำบลนามะเขืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีเป็ดนู่นนะเล้าอยู่นู่นเล้าอยู่นู่นอยู่ข้างในนะผม อ่ายังไม่อยากให้รวมกันผมกลัวตัวเก่าไม่ไข่ นะโอ้ตื่นบัง โอ้โห เป็นเรื่องเลย โอ้ อยากให้กินน้ำให้เล่นน้ำก่อนนะครับนี่นะ แล้วก็พอแดดร้อนๆ ก็ให้เขาเข้าไปในร่มในคอกเลยนะ ไม่รู้ว่าทางนู้นเปิดน้ำหรือยังเรายังไม่ได้ไปถึงนู่นนะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะ ดูกันอยู่ที่ไหนเป็น เอฟ ซี จังหวัดใดกันบ้างนะ ใครมีทุ่งนานะอยากจะหาเป็ดไปได้ทุ่ง หาเป็ดไปกิน เศษอาหารกินอะไรก็โทรมาคุยกันศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จเนาะไข่ไม่พอขาย พวกบอกพวกที่กำลังจะเลี้ยงหน่อยครับพี่ๆอ่าน้องๆ เอฟ ซี เกษตรกรที่กำลังจะเลี้ยงเรื่องตลาดควรทำยังไง
อ่าก่อน
บางหายังไงเริ่มแรกหาตลาดยังไง
ก็คือติดต่อตลาดไว้ก่อน แล้วค่อยขยายไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเราเขาเชื่อใจเราแล้วไข่เราคุณภาพไข่เราไม่มีปัญหาเขาก็ง่ายแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ก็คือไม่เคยมีปัญหาไข่เรามันสดแล้วพยายาม
ตอน
ใหญ่ อย่าไปกองไว้ที่เดียว
อ๋อ
พยายาม
ส่งหลายๆที่ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
ให้มีตลาดหลายๆจุดหลายๆมุม
ใช่
อย่าอย่าส่งที่เดียวเนาะ
ใช่ทั้งทั้งที่ส่งที่เดียวได้แต่อย่าส่ง
อ๋อถ้าส่งที่เดียวได้ก็ก็ไม่ควรส่ง
ใช่
ต้องส่งหลายๆที่
หลายๆที่
เอาเวลามันอืดขึ้นมาจะได้มีคนเอาด้วยตลอดเนาะ
ใช่
นี่นะฟังไว้นะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรนะ ให้พยายามส่งหลายๆที่ ย้ายไว้หลายๆที่ภาษาอีสานก็คืออ่าขยายตลาดย้ายไว้ก็คือลงไว้หลายๆจุดหลายๆมุมนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเนาะให้ดูเป็นแนวทางเนาะการสร้างเงินสร้างรายได้อ้อผมถามหน่อย ผมพูดว่าเป็ดเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่มหัศจรรย์เนี่ย มัน มันเป็นไปได้ไหม
เป็นไม่ได้
เช้ามาทำเงินให้เลยจริงไหม
ใช่
เออมันมันถือว่ามันมันง่ายเนาะ
ใช่
เนาะเช้ามาก็ได้เงินจริงๆนะพอได้ใช้อยู่เนาะ
ใช่ ก็คือโน่ครับ ไม่มีขาดทุน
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 ฮะเวลามันอ่ามีคนถามผมว่าเวลามันผัดขนมันไม่ไข่ล่ะ แล้ว
คุณคุณก็ต้อง คุณต้องเตรียมเงินไว้ เตรียมอาหารไว้ตอนที่มัน
อ่า ผัดขน
ผัดขนใช่
แต่เวลาเวล
มันไข่แล้วก็คือไม่มีปัญหา
มันไข่แล้วก็คือได้คืนเหมือนเดิม
ใช่ ได้คืนหมด
อ่า นี่นะฟังเอาไว้นะพี่น้อง เอฟ ซี นะบางคนบอกว่าอ่าเป็น เวลามันผัดขนแล้วขาดทุนมันขาดทุนจริงๆแต่แต่เวลาที่มันได้เราก็ต้องเก็บไว้ออมไว้นะครับ พอเวลาที่มันอ่ากลับคืนมาไข่เหมือนเดิมมันก็ได้คืนเหมือนเดิมนะครับก็ฟังเอาดูเอาเนาะแต่ละที่แต่ละ แนวทางเนาะแต่ละคนมีอ่าข้อคิดดีๆหลายๆอย่างมารวมๆกันเนาะเก็บผสมผสานรวมๆกันไปเป็นแนวทางตัวเองนะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะใครอยากได้เป็ดก็โทรมาคุยกันศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนี่มันอยู่แล้วดิ อ่ะมันเริ่มอยู่แล้วมันเริ่มนิ่งแล้ว มาเลยแล้วมันอยู่แล้วล่ะเจ้ เอา เป็ดเกี้ยวกันแล้วงั้นเนาะ โอเคนะครับคิดทำไว้พันนี้นะ <laughs> พี่เราคนสนิทกันละร้องตะโกนนั่นกัน ไปแล้วลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ